หามานานเคสใสซัมซุงที่กันกระแทกอยากโชว์สีเครื่องด้วยอยากกันกระแทกได้ด้วยเคสตัวนี้เลยครับซื้อมือถือเลือกสีมาก็อยากโชว์สีตัวเครื่องใช่ไหมแต่เคสใสหลายๆตัวเนี่ยมันไม่กันกระแทกครับตัวนี้ขอบมุมนูนกันกระแทกแบบพิเศษเลยครับและทั้ง4มุมเลยดูความใส่ใจในการกันกระแทกของเขาครับนูนไปรอบทิศทางเลยไม่พอครับเสริมยางกันกระแทกด้านในมาให้ทุกมุมอีกให้มุมเครื่องเราเสริมกันกระแทกขั้นสุดแต่เคสใสเนี่ยรู้กันนะว่ามันต้องทำความสะอาดหน่อยไม่งั้นเวลาใส่ไปเนี่ยยิ่งเครื่องผมสีดำสีเข้มๆเนี่ยมันจะเห็นฝุ่นง่ายเลยก็ต้องแลกครับอยากโชว์สีก็ทำความสะอาดเอาขอบข้างปกป้องหน้าจอนะครับส่วนด้านหลังก็จะมี
อยาก
bracket ที่กันเลนส์กล้องให้ซึ่งสามารถกางออกมาวางปรับระดับแนวนอนแบบนี้ได้ซึ่งตรง bracket นี่แหละครับทำให้เวลาแปะชาร์จไร้สายเนี่ยมันต้องเอียงหลบแบบนี้แต่ว่าก็รองรับการชาร์จไร้สายเหมาะกับคนที่อยากโชว์สีตัวเครื่องมีฟังก์ชันครบและที่สำคัญคือกันกระแทกครับมีหลายสีให้เลือกซีรีส์ S ซีรีส์ A เลือกสีตรงนี้ได้เลยครับไปครับ